แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่8นะคะมิถุนายน 2566 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องคะนำแนวทางดีๆที่เพชรเขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็เข้ามาแล้ววันนี้ขอกำลังใจกันหน่อยค่ะคนละ1ไลค์1แชร์นะคะกดติดตามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะเอาเป็นแบบนั้นกันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิปนะคะแต่ละคลิปของคุณป้าหมอด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเรามาทำนายดวงรายวันกันเลยพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะทัก ID ไลน์ค่ะพี่น้องคะมีการดูลายมือลายเส้นนะคะอย่างชัดเจนนะคะพร้อมแนวทางนะคะ พร้อมทางออกนะคะในทุกเรื่องด้วยส่วนไพ่ยิปซีนั้นจะดูชัดๆนะคะชัดๆเลยนะคะ3 เดือนนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทัก ID ไลน์มาเพื่อความชัดเจนและก็เป็นดวงของ ส่วนตัวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะมาดูกันเนาะในวันพรุ่งนี้พี่น้องในแต่ละวันเกิดจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเป็นแบบไหนกันบ้างคะ พี่น้องวันอาทิตย์ดูว่าไพ่ตัวตนขึ้นนี่ยุ่งงานจังนะคะยุ่งงานจังยุ่งยีรุงตุงนางเลยนะคะบางท่านก็อาจจะเคลียร์งานด้วยนะคะแล้วก็มีความขัดแย้งกันหน่อยนึงกับบริวารในที่ทำงานนะคะฉะนั้นต้องระมัดระวังเลยนี่เห็นไหมคะและในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมี1เรื่อง2เรื่องนะคะที่จะต้องตัดสินว่าอย่างนั้นคำว่าตัดสินนั้นก็คือตัดสินใน เรื่องที่เราได้นะคะปฏิบัติหรือกระทำมาก่อนหน้านี้ถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเทวดาอำนวยพรเป่าแตรให้กับพี่น้องได้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนั่นเองนะคะเขาคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้นะคะคือเรื่องดีๆนั่นเองแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยรู้จักที่จะใช้ชีวิตนะคะอย่างประคับประคองนี่ค่อยๆเดินเห็นไหมคะค่อยๆเดินนะค่อยๆย่างเดินนะควบคุม แล้วก็บางท่านก็อาจจะมีโอกาสที่จะออกรถใหม่ก็ได้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะในวันพรุ่งนี้นะคะก็ถือว่าดีนะคะพบทางออกทางสว่างนี่นะคะมีโชคมีลาภนะคะโชคดีนะคะมีเงินเข้าว่าอย่างนั้นนะคะนี่อย่างนี้เลยค่ะดวงดีดวงเปิดนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะในวันพรุ่งนี้ป้าหมอถือว่าพี่น้องวันอาทิตย์ดวงดีมากนะเทวดาอำนวยพรนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขพาหนะของเรานะคะเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขนะคะ520และก็9ค่ะ5209ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นไพ่3ใบขึ้นค่อนข้างที่จะดีนะคะตัวตนมีอารมณ์ดีเป็นพิเศษสายเปย์สายเปย์นิดแน่ อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะในวันพรุ่งนี้ มีเรื่องที่ต้องใช้เงินมีภาระที่ต้องจัดการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะแต่ยังไงแล้วก็มีเงินเข้ามานะคะแก้ไขปัญหาได้ มียอดเงินเข้ามาแน่นอนนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะมีหนี้ต้องชำระแต่สามารถที่จะชำระได้นะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีเครดิตยังคงมีเครดิตอยู่สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเก่าๆย้อนกลับมาให้แก้ไขแต่แก้ไขได้นะคะพี่น้องหรือไม่ก็เครียดในเรื่องของ นะคะความรักความสัมพันธ์หรืออย่างไรนะหรือเกิดรักวนก็ได้ก็แล้วแต่นะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะ ในลักษณะเป็นแบบนี้งามในลักษณะของการคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังคิดถึงเรื่องเก่าๆคิดลบนี่ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ดีเด่นในเรื่องของการเงินละค่ะนะอารมณ์ต้องดีแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข5 6 3 5 5 6 3 5ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันอังคารก็ติดดาบนะคะติดกับติดดาบมีปัญหามีอะไรที่มันอึดอัดปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะสำหรับ7ดาบนะ ก็อย่างที่บอกนะคะพี่น้องค่ะนะถ้าเราปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องดีๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องแย่ๆเรื่องที่จะต้องเกิดความเสียหายให้กับตนแก่ตนเองนี่ นะคะแล้วเราบอกว่าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้เนี่ยในบางครั้งมันก็ไม่ทันนะคะถ้ายังไงแล้วพี่น้องวันอังคารก็จะต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะหาผู้ช่วยเหลือช่วยแกะช่วยแก้นะคะพี่น้องวันอังคารนะคะส่วนเรื่องของการงานดีเนาะ การงานนั้นดีนะคะเนื่องจากว่าขึ้นราชา ไม้เท้านะคะมีโปรเจกต์งานในหัวนะคะมีการขยับขยายในส่วนของกิจการการงานแล้วก็ไพ่ The Star ขึ้นนั้นเนี่ยทุกอย่างค่อยๆได้รับผลนะคะจากการที่เราลงมือทำ ก่อนหน้านี้นะคะไปถึงดวงดาวทุกเรื่องนั่นเองนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะและก็ไพ่ใบสุดท้ายนั้นเนี่ยบอกว่านะคะให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพไม่ค่อยโอเคนะคะ The Death เนี่ยนะคะสุขภาพนะคะขึ้นไพ่ตัวตน7ดาบด้วยแล้วก็ Death ขึ้นนะคะ เรื่องเอ็นข้อกระดูกได้ด้วยนะเรื่องความดันได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะไขมันได้ด้วยนี่ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข7นะคะ1 3 5 7 1 3 5ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันเซนส์พิเศษแรงๆเว่อร์ๆเลยนะคะ ฝันแม่นลางสังหรณ์แม่นๆนะคะสำหรับราชินีพระจันทร์ส่วนเรื่องของการงานดีเด่นนะคะมีพลังมีไฟนะคะที่จะเริ่มต้นงานใหม่นะคะขยับขยายนะคะ เลื่อนเป็น step สำหรับเกี่ยวกับเรื่องของการงานของพี่น้องวันพุธกลางวันและมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะติดต่อประสานงานก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะสำหรับไพ่ใบนี้หน่อยๆแต่ว่าสำเร็จนั่นเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ และก็สุดท้ายนะคะกังวลเรื่องเงินนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะอย่ากังวลเรื่องเงินนะคะยังไงแล้วได้มาแค่ไหนบริหารจัดการแค่นั้นนะคะหมดหาใหม่ป้าหมอไม่รู้จะแนะนำแบบไหนถ้าเรามัวแต่เครียดกังวลนี่อย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้เรามีความทุกข์เปล่าๆนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเจ้าขาเนาะนะเรื่องของการเงินอย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะอย่าอารมณ์เสียนะคะพี่น้องค่ะยังไงแล้วก็มีเงินเข้ามานั่นแหละค่ะแต่ว่าเราต้องบริหารจัดการหน่อยเพราะว่าดูเหมือนว่าจะฝืดเงินนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเส้นพิเศษของเรานั่นเองหรือเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข2 1นะคะแล้วก็7 5 2 2175 ค่ะ2175ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนนั้นสี่ไม้เท้านะคะสี่ไม้เท้าขึ้นสำหรับสี่ไม้เท้าคือโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะไพ่เศรษฐีนี้ขึ้นอุดมสมบูรณ์ครบทุกเรื่องละพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะไม่ว่าเรื่องงานเงินหรือในส่วนของบริวารก็แล้วแต่นะคะ แต่ให้ระมัดระวังนะคะจะมีเรื่องนะคะไม่สบายใจกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะจะเป็นคุณพ่อก็ได้เป็นหัวหน้าเราก็ได้นะคะในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังให้ดีค่ะเห็นไหมคะสมบูรณ์ทุกเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนี่ มีโชคมีลาภเข้ามามีเงินเข้ามือนะคะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนก็ยังคงดีอยู่ให้ระมัดระวังเรื่องเดียวเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะพี่น้องขานะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข43แล้วก็54 43 54ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีก็อารมณ์ร้อนเหมือนเด็กๆนะคะควบคุมอารมณ์หน่อยนึงนะอย่าเป็นเด็กดื้อค่ะและก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะเงินเลื่อนเป็น step เลยนะคะสำหรับ8เหรียญการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะพี่น้องขานะดีเนาะ พี่น้องวันพฤหัสบดีมีส่วนของพันธสัญญาหรือกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะถ้ามีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งพี่น้องวัน พฤหัสบดีนะคะก็จะต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะเห็นไหมคะปรากฏว่าหัวห้อยหัวทิ่มเลยนะเครียดนะนี่อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นถ้ามีในลักษณะพันธสัญญากับใครก็แล้วแต่ก็อย่างที่ว่านะพี่น้องคะต้องใจเย็นๆร่มๆเนาะในวันพรุ่งนี้ ถ้าคู่กันกับเรื่องเงินก็คือถ้ามีการเซ็นกันในเรื่องของเงินก็ดูดีๆด้วยค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะอารมณ์อย่าร้อนค่ะทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข18นะคะแล้วก็12ค่ะ1812ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะอ้าวพี่น้องวันศุกร์นะคะตัวตนนะคะดีเนาะมีการเดินทางด้วยนะเรื่องของการงานก็เด่นนะคะเรื่องของการเงินก็โอเครอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะก็ถือว่าดีค่ะนะคะมีเงินแล้วก็จะต้องใช้นะคะมีความรู้สึกว่าเซ็งเลยนะคะเซ็งเลยเนาะได้เงินมาปั๊บก็ต้องใช้นะอย่างเช่นเรื่องใช้เกี่ยวกับเรื่องรถนะคะซ่อมรถนะคะจ่ายค่างวดรถนะคะพันธะเรื่องรถนะคะรถคือบริวารนะแล้วก็มีความเบื่อไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะนะหมดหาใหม่อย่างที่ป้าหมอเคยแนะนำนะคะถ้าเราไปจิตตกกับมันเราก็จะมีความทุกข์นะเงินก็จะไม่เข้านะพี่น้องวันศุกร์บางท่านก็อาจจะเดินทางนะคะเดินทางเพื่อแก้ปัญหาเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่หาหมอก็ได้นะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้นะคะ โอเคค่ะแต่ทุกอย่างนั้นอยู่ที่เราค่ะนะคะอย่าเซ็งนะคะพี่น้องค่ะเดินหน้าต่อไปค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะแล้วก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข6 4 4 6นะ6 4 4 6ค่ะพี่น้องวันศุกร์นะคะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ5ดาบ สำหรับ5ดาบนั้น นะคะให้ระมัดระวังนะคะในส่วนของบริวารจะทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันเสาร์หน่อยนะคะนี่อย่างนี้นะส่วนเรื่องการงานยังคงลุยๆอยู่ยังคง ควบคุมได้นะคะพร้อมดูแลบริวารนะคะได้เป็นอย่างดีเรื่องของการเงินก็ดีเยี่ยมนะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีนายทุนนะคะมีเครดิตนี่อย่างนี้นะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะโชคลาภก็มีนะในวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายบอกว่าทุกอย่าง ดีเยี่ยม อุดมสมบูรณ์ดวงเปิด เริ่มเดินใหม่พี่น้องวันเสาร์ดีเยี่ยมเหมือนกันโชคดีทุกเรื่องนะคะยกเว้นให้ระมัดระวังเรื่อง นะคะบริวารที่จะทิ้งภาระบางอย่างไว้กับเรานั่นเองค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะเยี่ยมเลยค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะเป็นตัวเลขที่มีคนมอบให้ส่งให้นะคะอย่างนี้ก็ได้นะคะอย่างนี้เลยนะได้มาจากบุคคลอื่นนั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข5 4แล้วก็21 5 4 2 1ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะพ่อหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ